หยุดเลย
เจ้าพี่
ก็กับพบเห็นนาฏยาเพราะนาฏยา
พี่มาขวางหน้าของฉันทำไมไหมคะ
ถ้าเธอจะไป ไปได้แต่ตัว แต่ลูกของเธอต้องทิ้งไว้
ในเมื่อเจ้าพี่บอกเอาไว้ว่าลูกของหม่อมฉันน่ะเป็นลูกเขาแล้วเจ้าพี่จะลูกมาทำไม
ฉันบอกว่าฉันต้องการลูกฉัน
จะเป็นตายแล้วยังไงหม่อมฉันก็ไม่ให้ลูกเด็ดขาดไม่มีทางเลยค่ะเจ้าพี่ยังไงหม่อมฉันก็ไม่ให้ลูก
เธอหนีเงื้อมือฉันไม่รอด ไป
ไม่หม่อมฉันไม่ให้ลูก
ไม่เลย ไป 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 โถ่เอ้ย
เลยครับยิงปืนต่อสู้ตายได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ เธอสลบไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าเที่ยวหน้าเขาเผลอตาย
พี่นางนาตยามีชู้นะพี่คะเจ้าพี่
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ มันพูด
สมควรแล้ว
ตีกันเลย
สมควรจะโดนแบบนี้ ไปดิจบ
ช้าก่อนพี่คะเจ้าพี่ คือว่า ในเมื่อพี่นางนาตยามีชู้ แล้ว เจ้าพี่แน่ใจได้ยังไงเพคะ ว่าเด็กคนนี้ เป็นสายเลือดเจ้าพี่จริงๆผมฉันคิดว่า เด็กคนนี้ ก็เปรียบเสมือนลูกชู้นะพี่ มันแค่น่าสงสัยอ่ะ ผมฉันก็ไม่แน่ใจพี่คะ
มันไม่ใช่ลูกกู มันคือลูกไอ้เพชรนี่ ใช่ กูต้องฆ่ามึง กูต้องฆ่ามึง
ของยาง
ไอ้ชั่วไอ้ บัดซบเจ้าเต็มมาก
เอาแล้วครับ
โถ่ไอ้
การยื้อแย่งออก
เอามา
ไอ้ที่รอดก้าวไปแล้ว
ตายแล้ว ทำเจ้าได้ยังไงเนี่ย เจ้าพี่เป็นยังไงบ้างพี่คะ
มึงอยู่ไหน
อุ้ยตายแล้ว
องค์ท่านทำอะไรเนี่ย
มึงตบมืออะไร ฮะ
ก็พระองค์จะทำอะไรอ่ะ พระองค์จะฆ่าเด็กนะ
ฮะ
เด็กไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยพระองค์จะฆ่า
มึงหยุดพูดอย่างนี้เลย
บาปนะ
กูไม่สนใจว่าบาปอยู่ที่ไหน กูไม่เคยเห็นเขาว่าบาปแล้วเขาว่าบุญเพราะฉะนั้นไอเด็กคนนี้กูต้องการจะฆ่ามึงส่งมาอยู่นี่
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
พ่ออะไร
ผมฉันให้เด็กคนนี้พงไม่ได้ เด็กคนนี้เป็นลูกพงพงจะฆ่าลงคอ
มึงหยุดพูดอย่างนี้มันคือลูกกู
เดี๋ยวลูกพง
มันคือลูกกูต่างหาก
ไม่ใช่ลูกชู้
มันคือลูกกู
คนนี้ไม่ใช่ลูก
มึงอย่ามาเถียงเคยลูกกู
เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกชู้
โอ้ย
โอ้โห
ตายแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย
ถ้าเด็กคนนี้มีชีวิตอยู่ต่อโตขึ้นมาผมว่าไม่เป็นไฟเลยเราพิการ
ทำไมมึงรักเด็กขนาดนี้เนี่ย
เอาไว้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ลูกชู้
ไม่ใช่
แล้วไมโลหยิบขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
มันไม่ใช่ลูกกู
มึงรักเด็กจริงๆ
แต่มันก็ไม่ใช่ลูกกูอยู่ดี
เอาอีกแล้ว มันจะไม่ใช่ลูกพระองค์ได้ยังไง
มันเคยลงน้ำผลกับน้ำพ่อ
มันเป็นลูกพระองค์
มันเคยลงน้ำผลกับน้ำพ่อ
ลูกแม่น้ำเจ้าพระยา อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มึงรู้ได้ไง
เด็กคนนี้มีบุญญาธิการสูง
มึงรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้มึงเป็นการที่การ
เด็กคนไหนเกิดมามีเสื้อใส่ อ่ะ
ลูกลิเกเป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
มีหรือเปล่าก็ไม่มีมีมันคนเดียว
กูขี้เกียจต่อรองเอาเทียงกับมึง มึงจะเอาไงวะ
มึงจับเด็กทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไฟดูดกูหวังดีนะเนี่ยมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย เราเข้าใจนะ
เดี๋ยวจะฟ้องพ่อเอาปืนมายิงว่ะ
มันกลับไปแล้ว อย่าจับเด็กนะเดี๋ยวกูเฟี้ยงไปเด็กคนนี้นะ
ว่า
ฮะ
จะเอายังไง
ขอเด็กคนนี้ไว้เลี้ยงพระเจ้าค่ะ
มึงจะขอเด็กคนนี้ไม่เลี้ยง มึงมันเป็นแค่บ่าว จะเลี้ยงไอ้เด็กคนนี้ มึงเป็นพระเอกหรือไง
ผมฉันไม่ใช่พระเอกแต่ก็เหมือนใช่พระเจ้าค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
อะไร
ตรงไหน
ไม่ต้องตรงไหนหรอกคนดีก็เป็นพระเอกได้
โอ้ แสดงว่ามึงคนดีใช่ไหม
เอาคนดีต้องดูตรงไหนอะ
ฮะ
คนดีต้องดูตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิแล้วมึงดียังไงล่ะ
ดูที่ใจดิอย่าดูที่หน้าตาดิ
กูจะเห็น
ช่วยได้ดู
ไอ้ความดีของมึง กูจะให้เด็กคนนี้ อยู่ในการดูแลของมึง แต่มึงจำไว้ดี สถานที่มึงจะเลี้ยงได้ โน่น วังหลัง ไม่ใช่วังหลวง จำไว้ดีถ้ายังไม่ครบ20 ปีแล้วกูไม่เคยไปบอกอย่านำไว้กูเห็นหน้า ไป อีลูกชู้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ ข้าจะเลี้ยงเจ้าใช้กับมือของข้าเอง โตมา เจ้า อยู่ในการดูแลของข้า เพื่อความรัก พ่อตายเหรอ โอ้โหเป่าก็แม่ง เกินโศกไปแล้วมึงอะ นิดนิดพอไม่ต้องเยอะมาก อุ๊ย ปวดท้องเลย เพราะเขา เป็นเด็ก ตา ดำดำ ไม่อยาก สร้างกรรม เพราะเราก็ จะกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงต่อ ผมจะไม่ขอใครควร จะกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงขัด เอาไว้ ที่วัดสัมปทวน ผมท่านไปก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านเพชรนินครับ โอ้ยวกไปเวียนมาอยู่ตรงนี้ครับ
หนีมาขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพ้นเขตวังหรือยัง อ้าว นี่มันนาตยานี่นะ
หลับซะแล้วว่าลองปลุกดูดิ
ตายหรือยังวะเนี่ย โอ้ยังด้วย เห็นนางสลบเลยสบโอกาสขอเป็นเพชฌฆาตความใคร นางเอกเสียท่า แม่แม่จะว่าอย่างไรอยากรู้ตามไปยืนเพ่ง เมื่อนางเขาหลับเห็นลาบลอยเติมรสอร่อยเอาเอง ในเมื่อไม่มีใครต้องการเธอ ไปอยู่กับฉันฉันจะดูแลเธอเองไม่น่าจะยาก
ทำไปทำมาครับคุณนาตยาก็จะไปอยู่กับเพชรนิน ชมการ